โครงการส่งเสริมทักษะการอ่านและการเขียนภาษาไทย เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาในสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ 2568 โรงเรียนบ้านทุ่ง โรงเรียนบ้านทุ่งเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ตั้งอยู่พื้นที่ห่างไกล ซึ่งมีลักษณะภูมิประเทศเป็นภูเขาสูง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 5 ตั้งอยู่ ณ หมู่ที่ 5 ตำบลบ่อสลี อำเภอฮอด จังหวัดเชียงใหม่ โรงเรียนบ้านทุ่งมีการจัดการเรียนการสอนในระดับปฐมวัย จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนจำนวน 40 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 9 ท่าน ภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการโรงเรียน นางณฤมล จันทร์เขียว โรงเรียนบ้านทุ่งได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการพัฒนาส่งเสริมทักษะการอ่านและการเขียนภาษาไทยของผู้เรียน ซึ่งเป็นทักษะขั้นพื้นฐานสำคัญที่ต้องได้รับการพัฒนาเป็นทักษะแรก เพื่อใช้เป็นเครื่องมือเชื่อมโยงการเรียนรู้ไปสู่ทักษะอื่นๆ ต่อไป ดังนั้นทางโรงเรียนบ้านทุ่งจึงได้ดำเนินการจัดทำโครงการส่งเสริมทักษะการอ่านและเขียนภาษาไทย เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาในสถานศึกษาขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อจัดการเรียนการสอนที่ส่งเสริมการพัฒนาทักษะการอ่านและการเขียนภาษาไทยของผู้เรียนในทุกระดับชั้น 2. เพื่อแก้ปัญหาการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ของผู้เรียนในทุกระดับชั้น 3. เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ในรายวิชาภาษาไทยของผู้เรียนในทุกระดับชั้นให้สูงขึ้น ผ่านการดำเนินกิจกรรมเสริมการสอน โดยการใช้สื่อเสริมทักษะการอ่านและการเขียน ซึ่งขับเคลื่อนผ่านนวัตกรรม READ Model ผ่านกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ Professional Learning Community PLC ที่พัฒนาครูผู้สอนนำไปใช้กับนักเรียนเกิดการพัฒนาทักษะการเรียนรู้ด้านการอ่านประกอบด้วย R Read ฝึกอ่าน จำเสียงและตัวอักษรผ่านบัญชีคำพื้นฐาน E Enhance Fluency พัฒนาความคล่องในการอ่าน A Analyze and Understand ฝึกการอ่านจับใจความ D Develop Reading Habit สร้างนิสัยรักการอ่าน S Self Monitor and Reflect ติดตามและประเมินผลการอ่าน โดยการขับเคลื่อนกิจกรรมดังกล่าว ผ่านการใช้สื่อการเรียนรู้ในรูปแบบของชุดแบบฝึกหัด ชุดบัญชีคำพื้นฐาน การเล่านิทาน การเล่าเรื่องจากภาพ เพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนา ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เกิดทักษะการอ่านและการเขียนได้อย่างเหมาะสมตามมาตรฐานของสถานศึกษา
มือ ขา ปาก ปาก กามา ทออาทา ยออายา ทายา
ถ้วย ชาม ถังขยะ ถั่วเขียว ถั่วงอก ถั่วฝักยาว ถุงเท้า ไถนา
เป็นยักษ์บ้าง เป็นปลาบ้าง เป็นช้างบ้าง เป็นมนุษย์บ้าง ทศกัณฐ์เป็น
เชื่อไหมว่ามีเต่าชนิดหนึ่งที่หนักเกือบเท่ารถยนต์ มันชื่อ
ทั้งนี้ทางโรงเรียนบ้านทุ่งได้มีการดำเนินกิจกรรมเสริมการสอน ภายใต้โครงการส่งเสริมทักษะการอ่านและการเขียนภาษาไทย เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาในสถานศึกษาอย่างต่อเนื่องในการพัฒนาส่งเสริมทักษะการอ่านและการเขียนภาษาไทยของผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนได้เป็นผู้ที่มีความรู้ ความสามารถ รู้จักการคิดวิเคราะห์ คิดสังเคราะห์ มีวิจารณญาณ มีความคิดสร้างสรรค์จากการอ่านและการเขียน มีส่วนร่วมในกระบวนการพัฒนาทักษะที่จำเป็นสำหรับศตวรรษที่ 21